สวัสดีค่ะ พี่ข้าวน้องเค้กค่ะเรามาจากช่อง Funny Kids ทีนี้นะคะเราก็จะมารีวิวระบายสีตุ๊กตาปูนปั้น ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง 20 บาท
เรามาดูอุปกรณ์ที่ร้านทุกอย่าง 20 ให้เรามานะคะ
มีอะไรบ้างคะน้องเค้ก
นี่เราก็แกะแล้วนะคะ 1 ตุ๊กตาปูนปั้น 3 ตัว
เป็นหมีแพนด้านะคะ ถือหมวก แล้วก็มังกรนะคะ ยิ้มแฉ่งเลยถือลูกลักบี้นะคะ แล้วก็สับปะรดแสนอร่อยที่พี่ข้าวชอบกินนะคะ
ก็มีจานสีค่ะ ได้แก่สีเขียว สีชมพู สีฟ้า สีขาว สีเหลือง สีดำ แล้วก็มีพู่กัน เอาไว้ระบายสี
พี่ข้าวนะคะก็จะระบายสีตัวนี้เลย มังกรถือลูกลักบี้ นี่นะคะ มังกรยิ้มแฉ่งเลย ถือลูกลักบี้ค่ะ นี่ยิ้มหวานยิ้มหวาน เดี๋ยวเรามาระบายสีกันเลยนะคะ นี่นะคะเราก็ระบายหมวกไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ระบายเกล็ดหลังค่ะ ก็จะเสร็จแล้วนะ เราก็จะสำเร็จแล้วนะคะ ก็ระบายสีเขียวแบบนึงนะ
Okay.
ลูกรักบี้ เสร็จแล้วก็หมวกนะคะ ก็จะเป็นสีเทา ก็ตาก็จะเป็นสีขาว หน้าก็จะสีฟ้าอ่อนๆนะคะ ก็มีปากสีเหลือง แล้วก็ลูกรักบี้ตรงนี้สีเหลือง แล้วก็ตรงนี้ก็สีฟ้า แขนก็จะสีชมพู ส่วนเกล็ดมันนะคะ ก็จะเป็นเกล็ดสีเขียว ปลายหางก็สีเทา ฟันก็สีเหลืองนะคะ ไม่ได้แปรงฟัน
เหมือนเจ้าของที่ระบายสีเลยค่ะฟันเหลือง
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ฟันไม่เหลืองค่ะ
แน่ใจเหรอ
<laughs> แน่ใจสิ ก็มีจมูกใหญ่ๆนะคะ เป็นจุดสีดำๆ ชื่อน้องพุงกังค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวน้องเค้กก็ขอตัวไประบายสีมั่งนะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง Funny Kids นะคะ บ๊ายบาย เราไปเล่นกันนะคะ